ทีนี้ไปดูกันที่จักรยานลู่แข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยกันบ้างดีกว่านะคะในสนามสุดท้ายค่ะล่าสุดนี้ก็มีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะชิงถ้วยพระราชทานควีนสิริกิติ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 2567 ซึ่งถือว่าเป็นสนามที่ 5 และเป็นสนามสุดท้ายมีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการที่เวโรโดรมภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากค่ะโดยงานนี้นะคะได้รับเกียรติจากพลเอกเดชาเหมกระศรีประธานสหพันธ์จักรยานแห่งอาเซียนหรือว่า ACF และนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเป็นประธานพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสมาคมร่วมในพิธีด้วยค่ะ
โดยมีนักกีฬาจากชมรมและสโมสรต่างๆเข้าร่วมแข่งขันจำนวนมากเลยนะครับสำหรับนักกีฬายอดเยี่ยมทั้งชายและหญิงรายการนี้จะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศปรีดาจุลมณฑลส่วนรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมชายหญิงจะได้รับถ้วยเกียรติยศเสรีไตรรัตน์ครับซึ่งผู้ที่ได้รับอันดับต่างๆเนี่ยสำหรับรายการนี้นะจะได้คะแนนสะสมเพิ่มเป็น2เท่านักกีฬาที่มีผลคะแนนรวมสูงสุดแต่ละประเภทจะได้เป็นแชมป์ประเทศไทยและได้ครองถ้วยพระราชทานมีสิทธิ์สวมเสื้อสีเหลืองที่มีลายธงชาติไทยลงแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2568 ครับ
ก็เป็นสนามสุดท้ายที่จะตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์ประเทศไทย ถ้าใครได้แชมป์ก็จะได้สวมเสื้อแชมป์ประเทศไทย เป็นลายธงชาติพื้นสีเหลือง นะครับ อันนี้ก็เป็นเกียรติประวัติของนักกีฬาก็จะแข่งในปีหน้า ก็ต้องสวมเสื้อนี้ ในการแข่งขันปี 68 แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นแชมป์ของปีนี้นะครับ
ส่วนการแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปีนี้สนามที่ 5 นี้นะคะรายการ Scratch จำนวน 10 รอบรุ่นยุวชนชายปรากฏว่านักปั่นจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครรู้ใจ .com คว้า 3 รางวัลแรกไปครองเลยนะคะตำแหน่งแชมป์นี่เป็นของศิรวิทย์แสนใสวัย 16 ปีรองแชมป์เป็นอัลซาคารไทยปาทานค่ะแล้วก็อันดับที่ 3 นี่เป็นของรัชตะธาดานะคะโดยในวันพรุ่งนี้จะมีการชิงชัยกันอีก 16 เหรียญทองนะคะโอ้โหเริ่มกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะเวลา 7 นาฬิกาค่ะ